สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel นะครับ ช่อง My Vintage Diary นะครับ ก็สืบเนื่องจากที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอนะครับนำเสนอตัวทั่งตีเหล็ก ซึ่งมี สอง แบบนะครับ ก็คือเป็นทั่งเหล็กหล่อนะครับ แล้วก็ทั่งเหล็กเหนียวไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีลูกค้าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นยี่ห้อเดียวกัน zuma เหมือนกัน ตี standard เหมือนกัน น้ำหนักเท่ากันนะครับผม แล้วทำไมราคาถึงไม่เท่ากันเนี่ยครับ ก็เลยจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ทั่งเราจะแบ่งแยกโดย คือบริษัท zuma เนี่ยก็จะมีทำทั่งอยู่ สอง แบบก็คือเป็นทั่งเหล็กหล่อแล้วก็ทั่งเหล็กเหนียวนะครับผมแล้วก็จะมีการแบ่งแยกโดยใช้สีทามาอันดับแรกนะเบื้องต้นนะครับก็คือจะมีสีทามานะครับ ถ้าสีดำเนี่ยจะเป็นเหล็กหล่อนะครับ และสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นเหล็กเหนียวนะครับผมจากโรงงานอุตสาหกรรมท่านี้รูปร่างหน้าตามันเหมือนกันตีเหมือนกันเนี่ยเราจะแบ่งแยกยังไงก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะต้องใช้ค้อนเคาะ แล้วก็ฟังเสียงเอา ซึ่งทั่งเหล็กหล่อนะครับสีตัวสีดำตัวนี้นะครับผมเสียงมันจะทึบมันจะไม่กังวานมันจะไม่ใส แต่กลับกันถ้าเกิดทั่งเหล็กเหนียวตัวสีเขียวตัวนี้นะครับผมมันจะเสียงกังวานเสียงใสกว่า ซึ่งในคลิปวิดีโอนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นทั่งเหล็กหล่อนะครับหรือทั่งเหล็กเหนียวผมก็ได้มีการทดสอบตีเสียงให้ได้ยินไปบ้างแล้ว แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คือจะทำ เปรียบเทียบกันเลยนะครับตีกันเปรียบเทียบกันเลยว่า ตีที่งาตีที่หน้าทั่งนะครับ ตีที่ฐานแล้วแล้วเสียงมันจะต่างกันยังไง เนื่องจากว่าวัสดุมันไม่เหมือนกันนะครับผมสีดำตัวนี้ก็คือจะเป็นเหล็กหล่อนะครับ และสีเขียวจะเป็นเหล็กเหนียวแต่ตีเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับตีว่า standard เหมือนกันนะครับน้ำหนัก 50Kg เหมือนกัน ขนาดความกว้างความยาวความสูงได้ทำในคลิปวิดีโออันก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำมาทดสอบการตีนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบตีทั่งกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากตัวสีดำหรือตัวเหล็กหล่อนี่นะครับผม ตัวเหล็กหล่อเราก็เริ่มตีที่งานก่อนเลยนะครับ นะครับ ตีที่หน้าทั่ง เสียงมันจะทึบๆนะครับ เสียงมันจะไม่ใสกังวาน เนื่องจากมันเป็นเหล็กหล่อนะครับ เนื่องจากมันเป็นเหล็กหล่อนะครับ ตีที่ฐาน อันนี้เป็นตัวเหล็กหล่อนะครับ นี่ตัวเป็นตัวเหล็กหล่อนะครับ นี่ตัวเหล็กหล่อ สีดำเป็นเหล็กหล่อนะครับ อ่า เสียงจะประมาณนี้ ลองไปดูตัวสีเขียวเหล็กเหนียวบ้างนะครับ เสียงจะต่างกันเลยนะครับ เสียงจะต่างกันเลย นี่นะครับ เสียงจะต่างกันเลย เสียงมันจะใส เสียงมันจะกังวานกว่ากัน ตัวสีเขียวจะเป็นเหล็กเหนียว เสียงมันจะกังวานกว่า นะหน้าทั่ง กลับกันนะครับ มาดูตัว เหล็กหล่อสีดำดูนะครับ เสียงมันจะทึบกว่า เสียงมันจะไม่ใสไม่กังวาน นะครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม สามารถเอาไปตีเหล็กนะครับ ตีเกือกม้าตีมีดได้หมดนะครับ แต่ว่าแค่เปรียบเทียบกันว่า ทำไมรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน และทำไมราคาถึงไม่เท่ากันนะครับผม ตัวสีดำนี้ก็คือจะราคา หกพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ เป็นเหล็กหล่อนะครับ เป็นทั่งเหล็กหล่อน้ำหนัก 50กิโล ถ้าตัวสีเขียวนี้นะครับ จะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท พร้อมจัดส่งนะครับ เป็นเหล็กเหนียวนะครับผม มาเปรียบเทียบดูกันในคลิปนี้เลยครับ เสียงมันจะต่างกัน เดี๋ยวเราจะตีเทียบกันเลยนะครับ ระหว่างเหล็กหล่อเหล็กเหนียวนะครับ นี่เหล็กหล่อนะครับ สีดำ เราเป็นเหล็กเหนียวนะครับ เสียงมันจะกังวานกว่ากันนะครับ ลองตีด้านข้าง เหล็กหล่อนะครับ เหล็กเหนียวครับ นี่ครับ ความแตกต่างนะครับผม รูปร่างหน้าตาเหมือนกัน น้ำหนักเท่ากันนะครับ ยี่ห้อเดียวกันนะครับ แต่จะมีความแตกต่างคือความกังวานของเสียงนะครับ ความกังวานของเสียงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สีเขียวจะเป็นเหล็กเหนียวนะครับ แล้วก็สีดำจะเป็นเหล็กหล่อนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ของใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานครับ แค่มาลองข้อทดสอบให้ผู้ที่สนใจรับชมรับฟังดูนะครับผม บริษัท zuma ครับ ผลิตทั่งมาสองแบบครับ ก็คือเป็นทั่งเหล็กเหนียวกับทั่งเหล็กหล่อนะครับผม ราคาไม่เท่ากันนะครับ เหล็กเหนียวราคาจะสูงกว่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ทั่งเหล็กหล่ออยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งครับผม ลองตีฐานกันดูนะครับ ระหว่างเหล็กเหนียวกับเหล็กหล่อนะครับ เหล็กเหนียวครับ เหล็กหล่อครับ เสียงจะทึบๆกว่านะครับ เสียงจะทึบๆกว่า เสียงไม่ใสไม่กังวาน เหล็กเหนียวครับ นี่เหล็กหล่อนะครับ นะครับ เหล็กหล่อ เหล็กเหนียวครับ เปรียบเทียบนะครับ ผมเคาะใต้ฐานมันจะดีกว่า เดี๋ยวสีหลุดลอกล่อน เดี๋ยวสีมันจะหลุดลอกล่อนนะครับ ก็เลยเทาะเคาะใต้ฐานจะจะดีกว่านะครับ มาดูเสียงเหล็กหล่อมันจะทึบๆนะครับ มันจะดูกลวงๆนะครับ มันจะดูไม่ค่อยแน่น นะครับ ไม่กังวานไม่ใส ส่วนเหล็กเหนียวนะครับ ผมมันจะใสนะครับ ผมมันจะกังวานนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ มาดูเหล็กหล่อนะครับ มาดูเหล็กเหนียวครับ นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะทำเพื่อเปรียบเทียบระหว่างเหล็กหล่อกับเหล็กเหนียวกันเลยนะครับ เหล็กหล่อก็คือเป็น cast iron นะครับ เหล็กเหนียวก็จะเป็นเป็น forged นะครับ หรือ mild steel ก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่แจ้งให้ทราบว่า zuma นะครับ ผลิตทั่งตีเหล็กสองแบบนะครับ ก็คือเป็นเหล็กหล่อกับเหล็กเหนียวนะครับผม ถ้าเหล็กหล่อจะสีดำเหล็กเหนียวก็จะสีเขียวนะครับ โดยการแยกด้วยสายตาโดยการใช้สีทานะครับผม โดยการใช้สีทาเคาะดูก็จะรู้นะครับเคาะดูก็จะรู้ว่าเสียงมันจะแตกต่างกันนะครับผม ครับก็มาตีฐานด้านล่างกันต่อนะครับผม ตัวสีดำที่ผมแจ้งไปก็คือเป็นเหล็กหล่อนะครับผม แล้วตัวสีเขียวนั่นเป็นเหล็กเหนียวนะครับ แต่ตี standard ห้าสิบเหมือนกันนะครับผม มาฟังเสียงเหล็กหล่อกันก่อนนะครับ เสียงมันจะ ตันๆนะครับ กวงๆประมาณนี้ครับ นะครับผม แล้วต่อไปดูเหล็กเหนียวนะครับ เสียงจะใสๆกังวานนะครับผม จะต่างกันนะครับ เหล็กหล่อครับ เสียงมันจะดูกวงๆนะครับ ไม่ใสไม่กังวานนะครับ เหล็กเหนียวครับ นะครับความแตกต่างกันนะครับผม ครับผมก็ ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงระหว่างทั่งเหล็กเหนียวกับทั่งเหล็กหล่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั่งเหล็กเหนียวสีเขียวทั่งเหล็กหล่อนี่จะเป็นสีดำนะครับผมเพื่อให้เห็นความแตกต่างก็คือเหล็กเหนียวเนี่ยเราจะทาสีเขียวนะครับผมแล้วก็เหล็กหล่อนี่จะทาสีดำนะครับ ครับมาดูมุมบนกันบ้างนะครับก็คือ นี่นะครับทั่งzumaนะครับทั่งzumaนะครับน้ำหนักห้าสิบโล standard นะครับ สีเขียวจะเป็นเหล็กเหนียวครับตัวนี้นะครับ แล้วก็สีดำจะเป็นเหล็กหล่อลูกค้าท่านใดถ้าสนใจนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็นี่ครับ ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook ชื่อสถาพรโสภานะครับ Facebook ชื่อสถาพรโสภาเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ นะครับ สินค้านี้ไม่สะดวกเก็บเงินปลายทางนะครับโอนเงินก่อนจะส่งสินค้านะครับไม่สะดวกเก็บเงินปลายทางโอนเงินก่อนจะส่งสินค้านะครับโอนเงินธนาคารกสิกรไทยชื่อณัฐพงษ์ขายแก้วธนาคารกสิกรไทยชื่อณัฐพงษ์ขายแก้วเลขที่บัญชีนะครับ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม ตัวนี้ก็ สินค้านี้สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ จะส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่งนะครับผม ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันทำการ แล้วแต่จังหวัดนะครับว่าอยู่ในตัวอำเภอเมือง หรือว่าในตัวตำบลนะครับ อยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับผมก็ เอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ ระหว่างทั่งเหล็กเหนียวกับทั่งเหล็กหล่อทำมาจากบริษัทเดียวกันนะครับ บริษัท zuma นะครับ มาจากบริษัท zuma ขนาดกว้างยาวสูงได้เคยวัดไว้ ในคลิปก่อนๆนี้แล้วนะครับ ไปหาดูได้นะครับผม ด้านข้างตีว่า standard นะครับ ตีว่า standard นะครับ ห้าสิบนี่คือห้าสิบกิโลนะครับ น้ำหนักห้าสิบกิโลนะครับ มีเหล็กหล่อกับเหล็กเหนียว ย้ำราคากันอีกทีครับ เหล็กหล่อสีดำนะครับ ราคา หกพันเก้าร้อย บาท เหล็กหล่อสีดำราคา หกพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ สีเขียวนะครับ เหล็กเหนียวเป็นอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผม รูปร่างหน้าตาเหมือนกัน ตีเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่สี มาจากโรงงานนี่มันเป็นสีดำด้วยกัน เราต้องมานั่งเคาะเอาครับผม ก็ทาสีเขียวเพื่อแบ่งแยกนะ เพราะว่าเข้ามาหลายตัวนะครับ ถ้าสีเขียวเนี่ยก็คือจะเป็นเหล็กเหนียว แล้วก็สีดำนี่ก็จะเป็นเหล็กหล่อนะครับ เราสามารถเคาะดูก็ได้ครับ ฟังเสียงเคาะดูก็รู้นะครับ ว่าอันไหนคือเหล็กเหนียว อันไหนคือเหล็กหล่อนะครับ เพราะว่าเหล็กหล่อนี่เสียงมันก็จะทึบๆนะครับ ดูไม่ไม่กังวานไม่ใสนะครับ เหล็กหล่อมันจะทึบๆนะครับ ไม่กังวานไม่ใส แล้วถ้าเหล็กเหนียวมันก็จะกังวานใสนะครับผม ฟังเสียงดู ออกเลยครับผม ครับถึงตอนนี้แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟัง YouTube Channel ของผมนะครับ ช่อง My Vintage Diary นะครับ วันนี้เราได้มีการนำเอาทั่งตีเหล็กนะครับ มานำเสนอนะครับ มาเปรียบเทียบมาตีเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าเหล็กเหนียวเสียงยังไง แล้วก็เหล็กหล่อเสียงยังไงนะครับผม โดยการแบ่งแยกโดยใช้สีดำกับสีเขียวด้วยครับ ลำดับต้นโดยการแบ่งแยกโดยสายตานะครับ แล้วก็ลำดับที่สองโดยการทดสอบโดยการตีนะครับ ฟังเสียงเอานะครับผม ครับผมก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อทาง Facebook ได้ทางเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ หรือว่าจะ inbox มาใน YouTube นี้ก็ได้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟัง YouTube Channel ของผมนะครับ ช่อง My Vintage Diary ก็เดี๋ยวจะมีสินค้ามานำเสนอกันนะครับ หรือว่าจะมีสินค้ามาโชว์กันนะครับผม ก็ถ้าชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำผล ทำคลิปวิดีโอเพื่อสร้างสรรค์ผลงานต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ